สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวของกินจากประเทศจีน อี พี สอง มาแล้ว อี พี สอง วันนี้พี่อุ้ยจะพามากินตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ ซือเค่อบู๋หวัง ไส้กรอกเต้าหู้บาร์บีคิวนะคะ พี่อุ้ยไม่แน่ใจนะว่าอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> ใครเก่งภาษาจีนช่วยด้วยนะคะ นี่วันนี้มีสองรสนะคะ ตัวสีแดงจะเป็นรสหอมเผ็ด ส่วนสีเหลือง สีเหลืองตัวนี้เป็นรสบาร์บีคิวนะคะ จะเป็นซองแบบนี้เลย คือดูในรีวิวมันน่ากินมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า ขออนุญาตเริ่มจากรสบาร์บีคิวแล้วกัน อ่า ขอผิดด้าน เพราะว่าถ้ากินรสเผ็ดก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้รสชาติ อุปกรณ์มา โอเค จะเริ่มแล้วนะ มันจะมีกลิ่น ทุกคน ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไม่เห็นเหมือนในโฆษณาเลยอ่ะ ทำไมมันไม่เป็นเส้นๆเหมือนในรูป อันนี้คือ ตัวนี้คือรสบาร์บีคิวนะคะ อยากใส่ถ้วยไปเลย อุ๊ย มันไม่เห็นเหมือนในรูปเลยนะตัวเอง อันนี้ไม่ตรงปกนะเนี่ย คือในรูปมันจะเป็นเส้นๆไง อันนี้ก็คือเป็นของทานเล่นเหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถแกะถุงแล้วทานได้เลย หรือว่าใครจะเอาเข้าเวฟก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ พี่อุ้ยจะเริ่มชิมแล้วนะ มันแข็งมากเลยอะ ทุกคนมันเหมือนเต้าหู้อะ มันไม่เหมือน มันไม่ใช่ไส้กรอกอะ มันคือเต้าหู้ มันไม่ใช่ไส้กรอก มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนไส้กรอกเหมือนบ้านเราเลยอะ มันเป็นรสบาร์บีคิวที่ไม่เผ็ดนะคะ มันกัดแข็งๆหน่อย ก็ถือว่าทานได้ค่ะ เป็นเหมือนเต้าหู้ทรงเครื่องมากกว่า โอเค เรามาชิมรสต่อไปเลย รสต่อไปก็คือรสหอมเผ็ดนะคะ เป็นตัวนี้ นี่อันนี้รสหอมเผ็ด สีเหมือนกันเลยนะทุกคนดูดิ ว่าหอมเผ็ดเหมือนมันจะมีเป็นน้ำมันเคลือบเยอะกว่า อุ๊ย โดน โอ๊ย ขออนุญาตใส่นี่ไปเลย จะผสมกันไหมเนี่ย อุ้ยจะชิมแล้วนะ ไม่ได้แตกต่างจากบาร์บีคิวเท่าไหร่ แต่ว่า มันจะมีเผ็ดเพิ่มขึ้นมานิดนึง นิดเดียว พี่ว่ามันคล้ายๆอะไรนึกออกแล้ว อ่า มันคล้ายๆหมูยอ เนี่ยเนี่ย มันเป็นคล้ายๆหมูยอเลยอะ อืม ก็ ถือว่าไม่เลวนะทุกคน ทานได้ โอเคนะ อี พี ที่สอง อันนี้ก็คือ ไส้กรอกเต้าหู้บาร์บีคิวนะคะ ก็มีทั้งหมด สามรส ก็คือรสหอมเผ็ด อ่ารสบาร์บีคิว แล้วก็มีรสเป็ดย่างนะคะ วันนี้พี่อุ้ยมารีวิวเป็นสองรส ก็คือรสหอมเผ็ด แล้วก็รสบาร์บีคิวเนาะ ก็ถือว่าทานได้ค่ะ อ่ารสเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดมาก ก็ทานได้ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบเผ็ดก็ อาจจะลองเป็นบาร์บีคิวแทน เพราะว่าพี่อุ้ยว่าบาร์บีคิวมัน อ่า มันจะอ่อนกว่า เนาะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้ ถือว่าผ่านนะคะ